เวลาข้างหลัง แบบ อยากให้ของผมไม่ได้มา ปาขึ้นมาเลย มันแสดงความ จริงใจ แต่เอ๊ะน้องมาบ่อยแล้วนี่ใช่ไหมครับ อะไรนะครับ อ๋อ แต่งตัวเหมือนพี่เป๊กเลย โอ้ มาพาน้องขึ้นมาหน่อยได้ไหมครับ
แฟนบร
โอ้ยหล่อมากเลย เก๊กท่าเก๊กท่าอย่างนี้
ไม่ได้สนใจพี่เป๊ก
ฮะ เหมือนตุ๊กตาเลยนะครับ ชื่ออะไรครับผม โชกุนครับโชกุนเรียนอยู่โรงเรียนอะไรครับ
รอเรือ
รอเนี่ยรอเนี่ย อยู่ชั้นอะไรครับ
คินเดอร์การ์
Kindergarten โอ้โรงเรียนอินเตอร์นะครับ ก็ ไม่มีอะไรให้เลยอ่ะ
หมด
หมดเลยวันหลังคุณแม่พามาอีกได้ไหมครับ อยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมครับ อยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยววันหลังมาหา
ลง
พี่ใหม่ โอเคไหม วันนี้เดี๋ยวเราไฮไฟว์กันหนึ่งทีดีไหม เอาแบบแรงๆหน่อยสิ เอ้ย no เราบอก give me five แล้วอย่างงี้ give me five ขอโทษขอโทษขอโทษเอาใหม่โดนแน่เลย give me five เออขอบคุณครับ <laughs> เจ็บไหม
ถอดหมวกออกได้ไหมตอนคุยกับ MC น่ะ
คุณกรี๊ดให้กับพวกเราอีกแล้วอ่ะ สวัสดีค่ะคุณแป๊กค่ะจังเลย
สวัสดีครับ
แฟนๆมาให้กำลังใจล้นหลามแบบนี้ ทักทายหน่อยสิคะทักทายอีกสักทีหนึ่ง อึ้งอึ้งมีอึ้งมากบอกเลยว่าเป็นแฟนคลับอยู่นะ
อ๋อเหรอครับ
ทักทายแฟนคลับ
ทักทายแฟนคลับเหรอครับโอ้ย
ทักทายแฟนคลับอีกสักทีหนึ่ง
Hi Hi ครับ
อยากจะสัมภาษณ์อะไรเล็กๆน้อยๆแต่ขอจับมือได้ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะอยากทราบความรู้สึกว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะได้มาที่โรบินสันไลฟ์สไตล์เซ็นเตอร์เพชรบุรีแล้วก็โอ้โหนี่เลยบรรยากาศแบบนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ รู้สึกว่า มีของกินน่าทาน
ค่ะ
เยอะเลยนะครับ เพราะว่าที่โรบินสันนี่ก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะนะครับ ทั้ง Eat Shop แล้วก็ Play
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เก็บหู
แล้ว คุณเป๊กเคยช็อปที่โรบินสันบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างครับ
เคยมาสาขานี้บ้างหรือยัง
สาขานี้ยังไม่เคยเลยครับ
ครั้งแรก
วันนี้วันแรกครั้งแรกครับ
แฟนคลับกรี๊ดอ่ะเก่งไปหมดแล้ว
นะคะแล้ว ที่นี่ เห็นว่าได้ของเยอะเลย
ได้ของเยอะแล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ยังไงคะ หลายเมื่อกี้เต็มรถเข็นไปหลายรถเข็นมาก
ใช่แล้ว
อะไรนะ
ๆค่ะทีนี้ไหนๆก็แบบว่าเคยมาช็อปที่โรบินสันแล้วเนี่ยนะคะอยากจะให้ชวนแบบแฟนๆชวนมาช็อปกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็ เนี่ยครับก็ อาหารก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครหิวก็แวะเข้ามา ช็อปอยากได้อะไรก็เข้ามาดูที่โรบินสันครับเพราะน่าจะมีครบทุกอย่าง
ค่ะ
ค่ะแล้วสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้คุณเป๊กฝากผลงานนะคะ กับแฟนๆเมียจากเรือนหลวงผลิตหน่อยค่ะ
ได้ครับ ตอนนี้ก็ มีเพลงใหม่แล้วนะครับ
กับค่ายใหม่ด้วยหรือเปล่าคะ
อะไรนะครับ
ค่ายใหม่ด้วยหรือเปล่าคะ
กับค่ายใหม่
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
กระซิบกระซิบ
เห็นไหมเตรียมตัวมาดี
ค่าย อะไรนะ
ค่ายอะไรสีขาวๆหรือเปล่าคะ
อืม
มันเป็นความลับ
สอเพลินจิต
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ปอปังมุก
เยอะ นะครับ ก็ตอนนี้มีเพลงใหม่แล้วครับ ตอนแรกก็ว่าจะปล่อย2เพลงพร้อมกันเลยนะครับ แต่ว่าดูจะเปรี้ยวเกินไปก็เลยปล่อยเพลงเดียวกันแล้วกันนะครับ ก็เพลงนี้นะครับ ถ่าย MV เสร็จไปแล้วนะครับ ก็จะ น่าจะ on air ให้ทุกคนได้ฟังกันประมาณ วันที่ 10 กรกฎาคมครับผมยังไงต้องขอฝากด้วยนะครับ เพราะว่า 5 ปีแล้วครับ ยังไม่มีเพลงใหม่เลยครับ
ตัดพอ
ร้องแต่เพลงเก่าก็กลัวว่าทุกคนจะเบื่อกัน ตอนนี้มีเพลงใหม่แล้วครับ
เอาเลยค่ะเอาเป็นว่านะคะก็ฝากติดตามผลงานนะคะเร็วๆนี้
เอาค่ะ
เร็วๆนี้เลยครับ
นะคะ
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเป๊กผลิตโชคค่ะ
ครับผม ไปแล้วนะครับไปบีชก่อนนะ เจอกันทุกคนกลับบ้านกันดีๆนะครับ ขอบคุณที่มาเจอกันครับ
อย่าเพิ่งไปสิคะ